สวัสดีเช้าวันพุธสุดสดใสค่ะทุกคน พุธนี้ทำงานวันแรกหลังจากหยุดยาวนะคะ โสภีพามาอัปเดตน้องกุหลาบค่ะ สีหวานสวยน่ารักมากเลยค่ะทุกคนน้องคาเร่ เดี๋ยวสองดอกนี้โสภีต้องตัดไปปักแจกันที่ทำงานนะคะ จะได้ชื่นชมน้องได้ทั้งวันเลยค่ะ ข้างๆกันนะคะ นี่ตัดไปเกือบทั้งหมดทั้งต้นแล้วนะคะ เหลืออยู่หนึ่งดอกค่ะ กับน้องพีชไดค่ะ โชคดีมากเมื่อคืนฝนไม่ตกนะคะทุกคน ไม่งั้นหน้าดอกน้องจะช้ำมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะน้องน่ารักมากค่ะทุกคน ที่เหลือก็กำลังแตกยอดแดงๆค่ะทุกคนออกดอกมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แตกยอดแดงๆ น่ารักมากเลยค่ะ มาดูฝั่งนี้กันค่ะ น้องควีนสิริกิติ์สวยมากค่ะทุกคนกำลังเริ่มแย้มนะคะควีนสิริกิติ์กุหลาบสีเหลืองค่ะ เห็นไหมคะ ตรงปลายกลีบจะมีสีชมพูน่ารักมากๆเลยค่ะ คนนี้ค่ะลิมอนเซลโลไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะคะ สีเหลืองเลมอนหอมแรงนะคะ นี่ก็น้องพยับหมอกค่ะ นี่ต้นเล็กนะคะ น้องโอ๊บเรายังไม่มีดอกนะคะทุกคนแต่โสภีจะให้ดู เนี่ยค่ะ แตกยอดออกมากำลังออกดอกตุมๆนะคะ ยอดใหญ่มากเลยค่ะ และก็ต้องต่อสู้กับด้วงกุหลาบค่ะ เนี่ยค่ะ ฉีดยาก็เอาไม่อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน ช่อนี้นะคะของน้องโอ๊บกี่ดอกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าช่อนะคะทุกคนจะรอดจากด้วงกุหลาบไหม เดี๋ยวโสภีอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้โสภีขอลาไปกับน้องคามายค่ะทุกคน น้องคามายกำลังตูมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะบานแล้วนะคะ น้องคามายกุหลาบสีม่วงชมพูนะคะ มามอบความสุขให้ทุกคนนะคะ กับเช้าวันทำงานวันแรก ขอให้มีความสุขทั้งวันเลยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ